โยสวัสดีครับอยู่ กับกระบอกน้ำแข็งครับอยู่กับศิลปะเรียนนะครับ ทุกวันจันทร์เลย วันนี้ผมจะมาวาดรูปแล้วก็มาพูดจากันเรื่องอ่างๆที่เราเคยผ่านมา โอเคแล้วพี่พี่จะรูปวาดรูปไปให้น้องๆมาดูนะแล้วพี่จะมาพูดด้วย เรื่องที่จะพูดคือ คนดูพี่หายไปไหนหมด พี่ก็เข้าใจได้นะเว้ยว่า พี่ได้ใช้สองมันทุกคนช่วยดูเพราะว่าพี่ได้ใช้สองมันสนุกกว่าจากเกมแบบนี้อีก พี่เข้าใจได้ แต่มันไม่ได้เพราะแบบนี้มันมันทำให้พี่ชอบกันไปแล้วอ่ะเอาไงได้ พี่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 ไม่ชอบ เอาไงได้พี่พี่เลิกชอบแบบพี่อ่ะ พี่ไม่เลิกชอบแบบไม่ใช่แล้วเพราะว่าผลคือ ไม่มันสนุกน้อยกว่าเกมนี้เข้าใจว่าคนเล่นเยอะจัง ก็นี่ไง ตัวด้วยพี่พี่แซวพี่ว่าแล้วไงมันคนดูพี่มันหายไปกี่คนนะ ห้าคนห้าห้าคนห้าคนหายโคตรเยอะเลยพี่ที่ ไม่ดีเลยเนี่ยไม่ดีไม่ดีเลย แต่ก็พี่ก็จะได้พี่ให้เขาออกได้นะเว้ยเขาว่า เขาน่าไม่พอใจสิ่งที่พี่ทำไปนะ พี่เข้าใจได้พี่ไม่ได้ซีเรียสแต่ ทุกคนที่ดูคลิปนี้ถ้า คนดูที่อาพี่สี่ร้อย สี่ร้อยสี่คน ฉันเอ๋ยหวัดดีนะอย่ามาออกมาออกคลิปนี้นะคะคือ อย่าออกอย่ากดอย่าเลิกกดอ่านคลิปนี้ถ้าแกกล้ามากเดี๋ยวเขาจะเข้าฝันพวกแกเลยคอยดู ไม่มัวนะอันนี้ไม่มัวนี่พูดจริง โมโมบอกก็ช่วยแกล้งช่วยแกล้งกูกลัวหน่อยช่วยแกล้งกลัวให้หน่อย แล้วเอาไปพี่จะว่าพี่จะเล่นแบบนี้อร่อยนะ ใช่ โอ้ยตัวดีตัวดีพี่เผลอหลับว่ะโอเค ที่เราไปที่พูดคือพี่ทำแบบนี้ทุกวันนะเว้ยแบบที่ทุกวันเลย เพราะคือผู้ชมเขาบอกว่าอ๋ออันนี้มันสนุกดีเว้ยไอ้ทีนี้พี่จะกลับมาเล่นเกมผีเหมือนเดิมละ เอาไม่อื่นๆเล่นแหละ ใช่ไม่อื่นเล่นเนี่ยสบายสบายใจไม่ก็มีควร อ๋อนี่ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จนั่นเป็นบรรยากาศที่มีเอเลี่ยน เจอเจอ ช่วยมาสร้างสรรค์กันนิดน้อยดี โอ้ย ได้แล้วเว้ย นี่เป็นบรรยากาศก็เอ่ออะไรวะดาวเอ้ยเออดาวดาวอะไรวะดาวเสาร์ไม่ไม่ไม่ ดาวร่วงเออไม่ใช่จะพูดกันดีว่า นี่อันนี้ผมว่าอะไรอยู่เนี่ย ค่อยๆดาวนิดนึงนะ สวยงามแล้วก็ เอาดีวะเออดาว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  อือฮึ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  เออทุกคนเอ้ย <coughs> ทุกคนได้ฟังเพลงที่พี่ได้ใส่ไหมอีเพลงที่พี่ดีดูกิสันได้ฟังไหมมาดูหนึ่งร้อยคนก็โคตรจะภูมิใจเลย ภูมิใจมากที่คนดูเยอะทีนี้ พี่โอเคพี่มันจะ perfect นะ ว่ามียังไม่ perfect เดียวนี่ไง <coughs> ก็เสร็จแล้วครับ เป็นรูปดาวกับ ดาวปูโอมั้ง ก็มีเรื่องที่นั่งไว้ดูดาวโอเคดาวปูโอแหละคลิปนี้ก็เสร็จแล้วครับนี่สวยไหมครับอย่าลืมฝากกดไลค์อีกอ่านแล้วก็กระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันนะครับบ๊ายบาย